มันไม่มีหรอกวันที่เราจะพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเกิดสักวันหนึ่งเราคิดว่าเออเรารู้แล้วว่าเราสนใจอะไรเรามองเห็นอนาคตเอาว่าเริ่มเลยเถอะเริ่มเลยอย่ารอ เราต้องรู้ว่าแบรนด์เราอะอยากจะสื่อสารอะไรให้กับลูกค้า มันจะสามารถเป็น direction อะให้เราแบบรู้ว่าผลิตภัณฑ์เราจะต้องออกมาหน้าตาแบบไหน วิธีการที่เราคุยกับลูกค้าจะเป็นยังไง ทุกวันนี้เวลาคนที่ทำธุรกิจอะก็จะรู้สึกว่าเออเราหาอะไรสำเร็จรูปที่มันง่ายที่มันเร็วเริ่มได้เลยอะไรเงี้ยบางทีมันก็ไม่ได้อยู่ได้นานเสมอไปอะมันเหมือนกับต้องเป็นสิ่งที่เรามั่นใจว่ามันได้คุณภาพ ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าแบบอย่าใช้ทางลัด ไม่ใช่ว่าเร็วแล้วจะดีเสมอไปอะเอาว่าควรจะต้องคำนึงถึงว่าสิ่งที่เราทำออกมามันมีคุณภาพไหม ทีมที่ดีที่เหมาะสมกับสถานการณ์ของเราอะไรเงี้ยทำคนเดียวมันก็เหงานะ คือการที่มี partner ที่ดีเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นนะเราสามารถคุยกันได้แชร์กันได้ ก็ถ้าสามารถหา partner ที่ดีได้อะไรเงี้ยก็คือควรจะหา แต่ว่าถ้าไม่ได้เราต้องตั้งใจเลือกคนที่แบบเขามีความสนใจเหมือนเรา เป็นคนที่เราสามารถจะหล่อหลอมให้เขาอินไปกับธุรกิจได้ไปกับแบรนด์ของเราได้อะไรเงี้ย เพราะการที่ทีมอินกับแบรนด์เนี่ยเอาว่ามันทำให้แบรนด์ไปได้ไกลมาก คือถ้าเกิดเราเริ่มมีความสนใจแล้วอ่ะ มันจะทำให้เราอ่ะเหมือนกับไม่เหนื่อยที่จะหาความรู้มาเพิ่มเติมหรือสะสมหรือทำมันให้เกิดขึ้นได้อ่ะ อย่าทำอะไรที่ตัวเองไม่สนใจอ่ะ มันนอกจากจะไม่สนุกแล้วอ่ะ เอาว่ามันไปไม่ได้ไกลด้วยอ่ะ